โดยทั่วไปปากใบพืชจะอยู่ด้านล่างของผิวใบนะคะ เพราะเป็นที่รู้กันว่าพืชสังเคราะห์แสงได้ดีในช่วงที่มีแสงแดดมาก ปากใบจึงอยู่ด้านล่างของผิวใบ และผิวใบด้านบนของพืชก็จะมีสารเคลือบอยู่หนา ซึ่งจะช่วยลดการคายน้ำออกทางปากใบของพืชได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งปากใบพืชจะมีทั้งด้านบนและด้านล่างของแผ่นใบนะคะ แต่ส่วนมากจะอยู่ด้านล่างมากกว่า ส่วนการคายน้ำของพืช พืชจะคายน้ำสู่บรรยากาศโดย2ช่องทางนะคะ คือคายน้ำทางปากใบ และคายน้ำผ่านทางรอยแตกที่ผิวของลำต้น
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่ามาให้ปุ๋ยทางใบกับต้นพืชนะคะ แต่เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วค่ะ ภาพอาจไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ ไปชมกันค่ะ นี่คือต้นคล้า ยามใกล้ๆค่ำต้นคล้าจะชูใบขึ้น จนเราเห็นด้านหลังของใบ หรือปากใบชูขึ้นนั่นเองค่ะ ที่ย่าย่ากล่าวเกริ่นเรื่องปากใบมาซะยืดยาว ก็คืออยากจะอธิบายเพื่อนๆว่า ต้นคล้าหรือต้นไม้หลายชนิดนะคะ เวลากลางคืนเขาจะเอาใบชูขึ้น จนด้านหลังใบปิดหน้าใบ หน้าใบคือที่ใช้สังเคราะห์แสงค่ะ เพราะกลางคืนโดยธรรมชาติ พืชก็ไม่ได้สังเคราะห์แสง ยกเว้นพืชพิเศษที่เลี้ยงในแสงนีออนนะคะ รูปนี้ถ่ายให้เห็นต้นเศรษฐีวิลสัน และต้นเตยหอมที่รดน้ำในเวลากลางคืน คือยังไม่รุ่งสว่างดีนะคะ หลังใบก็จะปิดหน้าใบอยู่ เป็นธรรมดาของต้นพืชค่ะ แต่พอสว่างขึ้นใบจะค่อยๆคลี่ออกมา ซึ่งจะเห็นชัดในต้นคล้าอีกเช่นกันค่ะ
Wow.
นี่คือต้นคล้าช่วงเช้า ที่ใบพร้อมที่จะสังเคราะห์แสงแล้วนะคะ เขาจะผายใบออกมากว้างเต็มที่ตามรัศมีของทรงพุ่ม เวลาวางกระถางจึงต้องไม่วางชิดกันนะคะ หากวางกระถางชิดกันในเวลากลางวัน ใบที่แผ่กว้างก็จะเบียดกัน ต้นไม้สองกระถางนี้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน เป็นต้นไม้กระถางเดียวกันนะคะ ซึ่งในต้นคล้าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน ในต้นไม้ชนิดอื่นก็มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เราอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนค่ะ ในช่วงระหว่างวันซึ่งมีทั้งลมทั้งแดด ต้นไม้ก็เหี่ยวเฉามาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เย็นนี้ย่าย่าจึงใช้เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ซึ่งเราใช้ดื่มกันนะคะ แต่มาบำรุงพืชได้ค่ะ เพราะในเครื่องดื่มบำรุงกำลังนี้มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ เรียกว่าน้ำตาลซูโครสค่ะ ผสมลงในถังใหญ่นี้ก็ใส่ประมาณ 3-4 ฝา เรากะกะเอานะคะ ว่าใส่พอประมาณ และก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ย่าย่าใช้ฉีดพ่นตอนเย็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจึงมีความจำเป็น เพราะกลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็จะช่วยไล่แมลงศัตรูพืชบางชนิดไปนะคะ เพราะเวลาเราฉีดก็จะเห็นว่าแมลงบางตัวก็บินหายไปเลย เพราะเขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ กลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บางคนก็แพ้นะ ถ้าคนแพ้เวลาฉีดพ่นต้องอยู่เหนือลมนะคะ อย่าอยู่ใต้ลม การฉีดพ่นทางใบโดยใช้สูตรนี้นะคะ จะช่วยบำรุงใบบำรุงต้นให้โตไว วิตามิน B ที่อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลัง ก็จะช่วยเสริมช่วยบำรุงรากให้แข็งแรง พืชดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้เต็มที่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยป้องกันโรคพืช แม้ว่าเราจะฉีดพ่นตอนเย็นนะคะ พืชไม่เป็นเชื้อราแน่นอน เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เชื้อราคืออาหารของเขานะคะ เขาจะไปทำลายเชื้อราที่ร้ายๆให้หมดเกลี้ยงไปจากกระถางนะคะ พืชที่เราปลูกอยู่ก็จะไม่เป็นโรคค่ะ บางคนสงสัยว่าการฉีดพ่นสารอาหารหรือรดน้ำต้นไม้เวลาไหนเหมาะสม เวลาที่เหมาะสมก็คือในช่วงเช้าก็คือเวลา 6 โมงถึง 8 โมงนะคะ เป็นช่วงปากใบพืชเปิดและอากาศไม่ร้อนจัด ส่วนช่วงเย็นก็จะมีช่วงเวลา 4 โมง 5 โมง 6 โมงเย็น ไม่ควรจะเป็นเวลากลางคืน แต่ถ้ามีความจำเป็นติดช่วงกลางคืนบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องสังเกตว่าบริเวณบ้านเรา มีลมโกรกไหม เป็นมุมอับไหม หากบ้านเราชื้นๆ มีมุมอับ ก็อาจจะไม่เหมาะในตอนกลางคืนหรือตอนเย็นๆค่ะ ส่วนที่ย่าย่าเลือกตอนเย็นนะคะ เพราะว่าต้องการไม่ให้ศัตรูพืช มาเกาะกินใบพืชด้วยค่ะ เพราะช่วงกลางคืนบางครั้งแมลงตัวเล็กๆ เขาจะมาแอบนอนที่ใบไม้นะคะ และบางครั้งเขาก็มากัดใบไม้เป็นรูด้วย เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นช่วงเย็นก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันศัตรูพืชบางอย่างบางชนิดค่ะ ให้สังเกตใบไม้ต้นไม้ของเรานะคะ ว่าเราดูแลแบบนี้เราใช้ระยะเวลาการดูแลในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ต้นไม้เป็นอย่างไร หากต้นไม้ยังสดใสสดชื่นอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หากต้นไม้เหี่ยวเฉาก็ต้องดูว่าเหี่ยวเฉาเพราะอะไรค่ะ เพราะสภาพบ้านของแต่ละคน สภาพความชื้นในอากาศบริเวณบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญก็คือเวลาที่เรามีให้กับต้นไม้ เรามีให้เขาเวลาไหนค่ะ บางครั้งบางคนสะดวกในตอนเช้า บางคนสะดวกในตอนเย็น ตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ ในคลิปนี้อาจจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ ช่วงที่ฉีดพ่นเป็นเวลาช่วงใกล้ค่ำแต่ช่วงที่รดน้ำด้วยสายยาง เป็นเวลาช่วงใกล้รุ่ง ไม่ปกติทั้งสองเวลาค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย